QuickServ Unpack วันนี้พบกับ Lenovo ThinkSystem เอส ที ห้าสิบ วี สอง ภายในกล่องที่ให้มานะคะ มีหัวแปลง วี จี เอ สาย เอ ซี Power คู่มือ ด้านหน้าตัวเครื่องมีปุ่ม Power ไฟแสดงสถานะ พอร์ตไมโครโฟน Universal Audio ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Type C ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง ยู เอส บี สามจุดสอง Gen สอง Optical Drive ด้านหลังตัวเครื่องนะคะ มี Audio Line Out Display Port Serial Port Padlock ยู เอส บี สามจุดสอง Gen หนึ่ง Ethernet Port เอ ซี Power Port Kensington Lock และพบกับ Unpack สินค้าครั้งถัดไป ขอบคุณค่ะ